พยัคฆราช ซ่อน เล็บ เล่มที่สิบสามตอนคลำแตงตามเครือ ปลายฤดูใบไม้ร่วง ดอกบัวบนคูน้ำล้อมรอบตัวเมืองล้วนโรยรา ก้านบัวโผล่บนผิวน้ำ มีใบบัวอยู่เพียงประปราย ที่ประตูเมืองปรากฏราษฎรเข้าเข้าออกออก พ่อค้าหาบเร่สิ่งของผ่านไป พลทหารเฝ้าประตูเมืองตำหนิว่าลมแรง จึงหลบไปใต้ประตูเมืองซึ่งลมพัดไม่ถึงที่ข้างคูน้ำมีหญิงสาวชาวบ้าน ซักเสื้อผ้าปรากฏแผ่นหินเขียวยื่นเฉียงเฉียงไปในน้ำ พวกนางใช้สากไม้ทุบเสื้อผ้าเป็นเสียงดังถึงแม้ยังไม่ย่างเข้าฤดูหนาวแต่น้ำในคูเย็นเฉียบจับใจบางครั้งปรากฏปลาเกล็ดเงินถูกเสียงทุบเสื้อผ้าสร้างความแตกตื่นจึงกระโดดพ้นจากผิวน้ำจนสะเก็ดน้ำกระเซ็นซ่านปลาในที่นี้ตัวเขื่องยิ่ง เนื่องเพราะมีคำสั่งห้ามเด็ดเง่าบัวและจับปลาในคูน้ำ แต่เมื่อหลายเดือนก่อนเขื่อนของแม่น้ำฮวงโหแตกทำลายที่นี้พลอยได้รับผลกระทบจนดอกบัวมีสภาพยับเยิน พังพังพัง เสียงม้าล่อดังขึ้นเจ้าหน้าที่กรมเมืองชูป้ายเขียนข้อความอยู่ในความสงบและหลบลี้หลีกเลี่ยงเดินผ่านมาราษฎรที่เตรียมเข้าเมืองรีบหลบไปด้านข้าง สตรีซักเสื้อผ้าอยู่ริมน้ำมองไปที่ประตูเมือง ดูท่าท่านนายอำเภอกลับมาแล้ว นายอำเภอเมืองเข่าเฉิงแซ่ซือ เรียกว่าซือเสี่ยวหาน เป็นบัณฑิตจิ้นซื่อเมื่อปีที่ยี่สิบเจ็ดในรัชกาลหงอู่เป็นนายอำเภอเมืองเข่าเฉิงเจ็ดปีแล้ว คนผู้นี้ไม่ถือว่ามีความรู้ความสามารถใด หลังจากที่รับตำแหน่งก็ไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงใดมาสู่เมืองเข่าเฉิงแต่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลวร้ายลง ยามนี้นายอำเภอซื่อนั่งอยู่ในเกี้ยวขมวดคิ้วเล็กน้อยหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่ใต้เท้าจือฟูเรียกตัวเข้าพบ เมืองเข่าเฉิงอยู่ในความปกครองของเขตกุยเต๋อ จือฟูเขตกุยเต๋อเรียกว่าซุนกวางเหอนายอำเภอซือไม่รู้จักสอพลอความสัมพันธ์กับซุนจือฝูจึงจืดจาง ปกติไม่ได้ไปมาหาสู่กันแต่เมื่อสองวันก่อนซุนจือฝูส่งคนมาตามตัว นายอำเภอซือไม่กล้าเพิกเฉยรีบรุดไปยังเขตกุยเต๋อ ซุนจือฝูจัดโต๊ะเลี้ยงต้อนรับระหว่างงานเลี้ยงยังชมเชยมันมือสะอาดมีความสามารถ ความจริงสมควรได้เลื่อนตำแหน่งหรือย้ายไปยังตัวเมืองที่ดีกว่านี้ แต่เนื่องจากเกิดสงครามในสี่ปี ส่งผลกระทบถึงการเลื่อนตำแหน่ง หากว่าซุนจือฝูคิดดำเนินการ ยังกระทำได้โดยง่ายดายเนื่องเพราะชิงเจียญาติที่เกี่ยวดองกันผ่านการสมรสของซุนจือฝูเป็นขุนนางหลางจงหน่วยเข่ากงซือกรมพลเรือนจะได้เห็นตำแหน่งนี้ไม่สูงนักแท้ที่จริงมีอำนาจไม่น้อยจัดอยู่หนึ่งในตำแหน่งที่อิ่มหมีพีมันได้แก่หน่วยหวนส่วนซือกรมพลเรือนหน่วยเข่ากงซือกรมพลเรือนหน่วยอู่เข่าซือกรมกลาโหมและหน่วยอู่โคซือกรมกลาโหมแต่ว่าในอำเภอซือมิใช่คนสนิทของซุนจือฝูไหนเลยได้รับการเกื้อกูลจากมันนายอำเภอซือคาดเดาว่าเรื่องราวมีเลสไน จริงดังคาดหมายเมื่อวานขุนนางเจี้ยนฉาอุ้ยซื่อเส้นทางเหอหนานพร้อมด้วยทูตตรวจการสำนักตูฉาเอี้ยนเรียกตัวมันกับซุนจือฝูเข้าพบพ่อเอ่ยปากก็ถามถึงอุทกภัยของแม่น้ำฮวงโหเมื่อสองเดือนก่อน อุทกภัยแม่น้ำฮวงโหครั้งนี้ ครึ่งหนึ่งเกิดจากภัยธรรมชาติครึ่งหนึ่งเป็นการกระทำของคน เอ่ยถึงภัยธรรมชาติเป็นเพราะปริมาณน้ำฝนมากเกินไป สี่ปีมานี้ทัพเหนือและใต้ทำสงครามสู้รบราชสำนักจึงไม่ใส่ใจดูแลเส้นทางน้ำ ความจริงแล้วอุทกภัยไม่ได้รุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาแต่ที่เกิดเป็นอุทกภัยร้ายแรงเพราะสืบเนื่องจากการกระทำของคนสี่ปีผ่านมากรมทะเบียนราษฎร์จัดสรรเงินสำหรับดูแลซ่อมแซมแม่น้ำทุกปี ความจริงสมควรรับมือได้ แต่เงินจำนวนนี้พอผ่านมือ ซุนจือฝู เมื่อไปถึงเมืองเข่าเฉิงก็เหลือเพียงสามส่วน นายอำเภอซือกลับไม่ได้ยักยอกไว้ ล้วนใช้ดูแลแม่น้ำทั้งหมดแต่เงินจำนวนนี้ไม่เพียงพอผลสุดท้ายเนื่องจากไม่ได้ซ่อมแซมเขื่อนกั้นติดต่อกันหลายปีในที่สุดปีนี้จึงเกิดเรื่องขึ้น เมื่อเกิดอุทกภัยขึ้นนายอำเภอซือก็ทำหนังสือขอยกเว้นภาษีและขอให้ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตอนนี้หยงเล่อฮ่องเต้เพิ่งขึ้นครองราชย์ งานราชการต่างๆยังอยู่ในมือขุนนางเก่ารัชสมัยเจี้ยนเหวิน หากว่าซุนจือฟูรายงานขึ้นไป ราชสำนักต้องอนุมัติตามที่ร้องขออยู่แล้ว แต่ว่านายอำเภอซือลอบทอดถอนใจซุนจือฝูออกจะระโมบไปแล้ว หลายปีนี้เบียดบังเงินทองไปมากมายสมควรรู้จักพอ ตอนนี้ราษฎรรับความเดือดร้อน สมควรรายงานขึ้นไปตามความเป็นจริง ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎร แต่ว่าซุนจือฝูต้องการสร้างผลงานในการปฏิบัติหน้าที่ราชการกลับปกปิดเรื่องอุทกภัยไว้เป็นเหตุให้ราษฎรสูญเสียไร่นาทั้งยังถูกเรียกเก็บภาษีเมื่อไม่มีปัญญาชำระภาษีได้แต่พลัดที่นาคาที่อยู่ร่อนเร่กลายเป็นขอทาน นายอำเภอซือแม้ไม่พอใจแต่ยามอยู่เบื้องหน้าซุนจือฝูยังไม่กล้าบอกออกมา คำรับรองเสนอเลื่อนตำแหน่งที่ซุนจือฝูให้ไว้มันยังไม่ใส่ใจ มันแม้ไม่กล้าอวดตนเป็นขุนนางที่ดีแต่ก็ไม่ต้องการสมรู้ร่วมคิด ที่มันเกรงกลัวคือซุนจือฝูมีเส้นสายอยู่ในราชสำนัก หากสำนักตูฉาเอี้ยนโค่นซุนจือฝูไม่ลง หรือว่าเพียงโค่นซุนจือฝูลงขุนนางชั้นที่เจ็ดเช่นมันก็ไม่อาจประคองตัวอยู่สืบไป มิหนำซ้ำขุนนางอุ้ยซื่อเส้นทางเหอหนาน กับทูตตรวจการจากนครหลวงเดินทางมาสืบสวนคดีนี้ ผ่านสอบถามซุนจือฝู ทั้งยังเรียกตัวมันไปสอบถามต่อหน้าซุนจือฝูแสดงว่าเตรียมช่วยเหลือซุนจือฝู มันไหนเลยกล้ากล่าวเปิดโปง จึงได้แต่กล่าววาจาฝืนมโนธรรมมากมาย เมื่อขากลับสร้างความหวาดหวั่นวิตกตอนนี้มันถูกซุนจือฝูลากตัวไปในวังวนยามใดที่ราชสำนักไต่สวนคดีรายนี้มันพลอยได้รับผลกระทบด้วย ใหญ่ไม่ใช่หน้าคับแค้นใจนักนายอำเภอซือครุ่นคิด หากฟ้องร้องกลัวว่าจะถูกกดดันหากไม่ฟ้องร้องเกรงว่าพลอยได้รับผลกระทบเห็นผ่านเข้าประตูเมืองแล้วมันได้แต่ทอดถอนใจยาวรำพึงไปว่า เฮ้ยแล้วกันไปเถอะเมื่อกลับมาแล้วยังขบคิดมากความไปใหญ่ใต้เท้านายอำเภอกลับมาแล้วยามนั้นขบวนคุ้มกันถูกสกัดไว้นายอำเภอซือเลิกม่านเกี้ยวมองออกไปพบว่าเป็นหวังฟูจือครูสอนหนังสือแซ่หวังแห่งสถานศึกษาเซิงหัวคนผู้นี้ไม่เพียงทรงภูมิปัญญาความรู้ ลูกศิษย์ลูกหาก็สอบได้เป็นบัณฑิตจุ้ยเหยินกับซิ่วไฉไม่น้อยบุตรชายของมัน ยังราชการอยู่ในสำนักนายอำเภอซือยังไม่กล้ายกตนเข้าข่มรีบลงจากเกี้ยวประสานมือแล้วกล่าวว่าหวังฟูจือเชิญเถอะหวังฟูจือยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า ใต้เท้านายอำเภอกลับมาพอดีเรามีสหายผู้หนึ่งมาจากนครหลวงเราตระเตรียมเลี้ยงต้อนรับ ขอเชิญใต้เท้านายอำเภอไปร่วมงานด้วย นายอำเภอซือรีบกล่าวขึ้นว่า ไม่แล้วเราเพิ่งกลับจากเขตกุยเต๋อ หวังฟูจือไม่ฟังเสียงโบกมือต่อขบวนคุ้มกันกล่าวขึ้นว่าพวกเจ้ากลับไปที่ทำการเถอะ ใต้เท้านายอำเภอจะไปดื่มสุรากับเราเมื่อขากลับเราจะส่งใต้เท้านายอำเภอกลับไปเอง หวังฟูจือถือกำเนิดจากตระกูลใหญ่ของท้องถิ่น เจ้าหน้าที่กรมเมืองมีศักดิ์เป็นหลานของมัน ไหนเลยกล้าไม่ปฏิบัติตาม จึงออกคำสั่งคำหนึ่งนำขบวนคุ้มกันกลับที่ทำการ นายอำเภอซือมีความในใจเต็มอกไหนเลยมีกระใจดื่มสุราแต่หวังฟูจือยืนกรานฉุดลากมันไป เมื่อมาถึงบ้านตระกูลหวังหวังฟูจือจึงสั่งต่อบ่าวไพร่ไปว่า รีบเชิญสหายจากนครหลวงมาพบกับใต้เท้านายอำเภอนายอำเภอซือฝืนยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าหวังฟูจือวันนี้เราไม่มีกระใจดื่มสุราจริงๆ หวังฟูจือยิ้มอย่างลึกลับกล่าวขึ้นว่าใต้เท้านายอำเภอ ท่านเข้าใจว่าวันนี้เราได้พบกับท่านโดยบังเอิญหรือ ซึ่งความจริงเราน้อมรอท่านกลับมาโดยเฉพาะ ท่านลองพบปะกับสหายจากนครหลวงท่านนี้รับรองว่าเกิดประโยชน์โดยปราศจากผลเสียนายอำเภอซือตื่นตัวขึ้นมาแล้วกล่าวว่าเรารู้จักสหายของหวังฟู่จือหรือไม่วันนี้ได้พบกันมิใช่รู้จักแล้วหรือพร้อมกับเสียงดังปรากฏบุรุษอายุสี่สิบเศษใบหน้าซูบเรียวตาคมวาวประดุจเหยี่ยวผู้หนึ่งเดินเข้าสู่ห้องรับแขก นายอำเภอซือกล่าวว่าท่านคือคนผู้นั้นยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าเราเป็นคนช่วยชีวิตท่านนายอำเภอซือใจหายวาบกล่าวขึ้นว่า คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไรหรือคนผู้นั้นกล่าวว่าเรามาถึงที่เมืองเขาเฉิงทำการตรวจสอบดูพบว่าท่านกลับเป็นขุนนางมือสะอาดดังนั้นคิดประคับประคองท่านสักครา นายอำเภอซือ เมืองเขาเฉิงเกิดอุทกภัยท่านทำหนังสือขึ้นไปราชสำนักไม่ตอบกลับมาเป็นเหตุให้ราษฎรพลัดที่นาคาที่อยู่ได้รับความเดือดร้อนรำเค็ญเหตุใดจึงไม่ทำหนังสือเร่งรัดถามไปนายอำเภอซือร้องโพล่งว่า ท่านคือ หวังฟู่จือกล่าวเสริมว่า ท่านนี้เป็นขุนนางตูวี่ซื่อสำนักตูฉาเอี้ยน เฉินอิงไต่เท้าเฉินนายอำเภอซืออุทานดังอาเฉินอิงกล่าวว่ากระแสน้ำปีนี้ไม่รุนแรงเหตุใดมีแต่เมืองเขาเฉิงเกิดอุทกภัย เมื่อทำหนังสือถึงนครหลวงแต่ไม่ได้รับคำตอบท่านจึงส่งหนังสือสอบถามไปยังเขตกุยเต๋อซุนจือฟูตอบว่าอย่างไรปกปิดอย่างไรเราเมื่อมาแล้วท่านยังไม่บอกออกมาหรือ นายอำเภอซือบอกว่าเรื่องนี้เฉินอิงกล่าวเสียงเกลี้ยกล่อมว่าซือเสี่ยวหาน ท่านมีทางเลือกสองประการ หนึ่งคือสมคบคิดกับซุนจือฟูดูว่าเราผู้เป็นขุนนางจะจัดการกับท่านได้หรือไม่ หนึ่งคือกล่าวเปิดโปงโดยไม่ไว้หน้า เราผู้เป็นขุนนางจะรับผิดชอบเอง ซุนจือฟูถูกขุนนางเจี้ยนฉาอุ้ยซื่อและทูตตรวจการที่เราส่งไปพัวพันไว้ นี่เป็นโอกาสเดียวที่ท่านจะหลุดพ้นจากข้อหา อย่าได้หลงผิดไป นายอำเภอซือพอฟังถึงกับหน้าซีดเผือดขณะเดียวกันที่หน่วยสิ้นเจ๋อซือซึ่งเก็บรักษาเอกสารของทางการในนครหลวงผู้ช่วยขุนนางตูอุ้ยซื่ออูโหยเต้านำกำลังเข้าตรวจค้นสมุดบันทึกรับเอกสารที่ส่งจากที่ต่างๆในที่สุดตรวจพบหนังสือกราบทูลเหตุการณ์อุทกภัยของนายอำเภอซือเมืองเขาเฉิงอูโยเต้าตากระจ่างวูบพอตรวจสอบดูพบว่าหน่วยสิ้นเจ๋อซือจัดส่งถึงหน่วยทงเจิ้งซือในวันรุ่งขึ้นยังมีตราประทับรับมอบจากหน่วยทงเจิ้งซือดังนั้นซุกเก็บสมุดบันทึกเล่มนั้นเอาไว้ในแขนเสื้อที่หน่วยธงเจิ้งซือขุนนางอุ้ยซื่อหวงเจินนำกำลังตรวจสอบบันทึกรับมอบและจัดส่งเอกสารจางอันไทที่ด้านข้างถึงกับร้อนรุ่มใจดุจมดบนกระทะ เมื่อครู่มันบอกใบ้หลายครา แต่ตัวบัดซบแซ่หวงผู้นี้ไม่ทราบแซงเป็นโง่งมหรือว่าฟังไม่เข้าใจจริงๆหาได้หวั่นไหวต่อผลประโยชน์ที่มันหยิบยื่นให้ตัวบัดซบนี้ถือดีว่าได้รับการหนุนหลังจากผู้ใดหรือหยางซุยหรือจางอันไทฉุกคิดว่าหยางซุยเชิญแขกเชิญคนของตูฉาเอี้ยนรวมสามคนได้แก่เฉินอิงอูโยเต้ากับหวงเจิน เฉินอิงเป็นขุนนางตูอุ้ยซื่อ อูโยเต้าเป็นผู้ช่วย ที่ยังพอทำเนา แต่ขุนนางอุ้ยซื่อมีจำนวนนับร้อยหยางซุยเพียงเชิญหวงเจินคนเดียว หวงเจินเป็นคนของหยางซุยหรือ นึกถึงตอนนี้ จางอันไทก็เลิกล้มความตั้งใจต่อให้มันใช้ความพยายามกว่านี้ ไหนเลยหยิบยื่นประโยชน์ให้ได้มากกว่าฟูกัวกง ดังนั้นมันกระทืบเท้าหมุนตัวจากไปหวงเจินถือบันทึกรับมองส่งต่อเล่มหนึ่งใช้หางตาเหลือบมองเงาหลังมัน พลางแค่นหัวร่ออย่างเย็นชา หวงเจินค้นหาสิ่งที่ต้องการได้แต่แรกแต่จงใจเคี่ยวกรำผู้คนสุดท้ายจางอันไทไม่อาจอดรนทนได้ หวงเจินรอจนจางอันไทจากไปค่อยกล่าวช้าๆว่าที่นี้บันทึกว่าเจ้าหน้าที่รับหนังสือกราบทูลของเขาเฉิงคือขุนนางจื่อซื่อนามซูเสี่ยวฟูคนผู้นี้อยู่ที่ใดให้ตามหาตัวมา สอบถามถึงร่องรอยของหนังสือกราบทูลดู ขุนนางตำแหน่งจิงลี่หน่วยธงเจิ้งซือนามหวังเล่อซือรีบกล่าวว่าสูเสี่ยวฟูมารดาป่วยหนักขอลากลับบ้านเกิด หวงเจินยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าไปตั้งแต่เมื่อใดหรือ เมื่อวานเพิ่งลาหยุดเมื่อวานหรือช่างประจวบเหมาะนัก สูเสี่ยวฟูนี้บ้านเกิดอยู่ที่ใดหรือ อยู่ที่เขตชูสงมณฑลยูนนานหวงเจินจู้ปากดังจิกจักแล้วกล่าวว่า อยู่ไกลยิ่งพลางก็ลุกขึ้นมาสั่งต่อพวกเดียวกันว่าพวกเราไปที่กรมพลเรือน ตรวจสอบดูว่าบ้านเกิดของซูเสี่ยวฟูใช่เป็นเขตชูสงมณฑลยูนนานหรือไม่หวังเล่อซือใจหายวาบรีบกล่าวว่าบ้านเดิมของซูเสี่ยวฟูอยู่ที่อำเภอเฟิ่งฮวาเขตหนิงปอแต่ว่า ซูเสี่ยวฟูบอกว่าอพยพไปที่เขตชูสงมณฑลยูนนานแล้ว หวงเจินผงกศีรษะแล้วกล่าวช้าๆว่าสมควรไม่ย้ายออกจากเขตแดนต้าหมิงกระมังหวังเล่อซือฝืนหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> ไต่เท้าหวงล้อเล่นแล้วย่อมไม่ ย้ายออกจากเขตแดนของต้าหมิงอยู่แล้ว หวงเจินกล่าวขึ้นว่า ขอเพียงยังไม่ย้ายออกจากเขตแดนของต้าหมิง ก็ไม่กลัวว่าหาไม่พบพลางก็ม้วนบันทึกรับมอบส่งต่อเล่มนั้นสะพายขึ้นที่กลางหลังเดินสายออกไปราวกับเป็ดผู้ตัวหนึ่งจางอันไทออกจากหน่วยธงเจิ้งซือก็รีบรุดไปหาขุนนางนครหลวงจงโจเหวินเจ๋อ ที่หน่วยเข่ากงซือกรมพลเรือนโจเหวินเจ๋อพอพบหน้ามันก็ต้องตำหนิว่า ใต้เท้าจาง ท่านไฉนสะกดกลั้นใจไม่ได้หยางสวีแสดงว่าเคาะภูเขาให้เสือร้ายออกมา เวลานี้ท่านไฉนยังมาหาเราหรือจางอันไทกล่าวกระหืดกระหอบว่าไม่มาหาท่านจะให้ทำอย่างไรเราเราเห็นแก่หน้าท่านจึงช่วยสะกดหนังสือกราบทูลของชิงเจียญาติที่เกี่ยวดองโดยการสมรสของท่านแต่ว่าหยางสวีพานสืบทราบได้ตอนนี้สืบเสาะถึงตัวเราเราไหนเลยไม่ร้อนใจหรือโจเหวินเจ๋อกระทืบเท้าแล้วกล่าวว่าท่านช่างเลอะเลือนนักพวกเราไม่ใช่จัดการกับซูเสี่ยวฟูนั้นแล้วหรอกหรือเบาะแสสายนี้เป็นอันขาดสะบั้นต่อให้หยางสวีมีความสามารถเทียมฟ้าก็สืบไม่ถึงตัวท่าน จางอันไท่แค่นหัวเราะแล้วกล่าวว่า <laughs> ไต่เท้าจาง ท่านกล่าวอย่างปลอดโปร่งนัก เพราะว่าเราทำงานให้กับท่าน ไม่เช่นนั้นหยางซุยคิดจับผิดเรายังไม่ง่ายได้ เบาะแสของซูเสี่ยวฟูแม้ขาดสะบั้นแต่ทางเมืองเข่าเฉิงเล่าเฉินอิงเฉกเช่นสุนัขบ้าที่กัดคนไม่ปล่อยหากว่ามันคิดค้นหลักฐานจากชิงเจียของท่านยังไม่คลำแตงตามเครือจนกระชากตัวท่านออกมาหรือไต่เท้าจางท่านพอถูกส่งตัวเข้าคุกใหญ่กรมความมั่นคงแผ่นดินยังไม่ซัดทอดถึงตัวเราหรือโจเหวินเจ๋อกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวว่าท่านวางใจ ชิงเจียเราดูแลเขตกุยเต๋อนานปีเฉินอิงส่งคนไปสืบเสาะโดยไม่คุ้นกับผู้คนและสถานที่ยังมีประโยชน์อันใด ยังคงต้องพึ่งพาขุนนางอุ้ยซื่อเส้นทางเหอหนานคนผู้นี้ได้รับการเลี้ยงดูจากชิงเจียเราจนอิ่มหนำตั้งแต่แรก มันย่อมต้องหาทางช่วยเหลือ เมื่อมีมันอยู่เป็นเพื่อน คนของเฉินอิงยังจะทำอย่างไรได้ <laughs> จางอันไทกล่าวอย่างยืนกรานว่าไม่ว่าอย่างไรยังคงระวังป้องกันไว้หากเกิดเรื่องขึ้นทุกประการก็สายเกินการขอให้มันหาหนทางเถอะโจเหวินเจ๋อขบคิดแล้วกล่าวว่าตกลง ท่านกลับไปก่อนอีกสักครู่เราจะไปพบมันในที่พักของฝูกัวกงซือสินน้อยเล่นขี่ม้าไม้อยู่ในห้องโถงจำลองอย่างสนุกสนานเสี่ยสินนั่งไขว่ห้างถือน้ำชาถ้วยหนึ่งรับฟังคำรายงานจากจัวตันจนจบจากนั้นเสี่ยสินยิ้มออกมาแล้วกล่าวขึ้นว่า <laughs> หน่วยเข่ากงซือกรมพลเรือนหรือ เรื่องนี้ยิ่งมายิ่งสนุกสนานแล้วให้จับตาดูมันตัวการร้าย กำลังจะเผยโฉมแล้ว พยัคฆราชซ่อนเล็บ จบเล่มสิบสาม